เข้ามาสู่เนื้อหาสาระแม้อีก13นาทีก็ไม่เป็นไรอีกเท่าไหร่ก็เท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นี่มันครบหมดเลยนี่ปฏิจจสมุปบาทก็อยู่ในนี้ แยกโลกสมุทัยโลกนิโรธก็อยู่ในนี้ แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติจนกระทั่งรู้ปฏิจจสมุปบาททั้งสาย แล้วก็เรียนรู้สมุทัย อริยสัจเลย ดับสมุทัยอริยสัจเป็นนิโรธได้เลย ผู้ที่สามารถรู้ทั้งสองอย่าง รู้โลกสมุทัยรู้โลกนิโรธบรรลุเสร็จแล้ว ท่านก็อยู่กับโลก มีทั้งสองอย่าง ไม่มีทั้งสองอย่าง จบเลย จบ เป็นคนชัดเจนมีปัญญาอันยิ่ง โดยเป็นผู้ที่ รู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริง และ มีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลย จบเลยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นมันเชื่อสนิทใจ เป็นอปรปัจจยาอปรปัจจยาญาณเมวัสสะ นะ เอถโหติ เป็นผู้ที่ มีความรู้เรื่องอย่างรู้เรื่องนี้และอย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นความรู้ที่จบในตัวไม่ต้องเชื่อใคร มันเชื่อความจริงตามความเป็นจริงที่จบในตัวเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะมีปัญญาอันยิ่ง มีปัญญา อันชอบตามเป็นจริงมาแล้วทั้งหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นในโลกนี้มีสิ่งที่มีกับสิ่งที่ไม่มี และในความเป็นจริงอีกคุณยังไม่ตายคุณยังเป็นคนมีชีวิต คุณก็เป็นคน มีชีวิตอยู่ไง มีธาตุรู้อยู่ไง เพราะฉะนั้นจิตของคุณไม่ได้ติดยึดอัตตาไม่อัตตาไม่มีตัวเรามีของเราแล้วสมบูรณ์แบบแล้วรู้จักเหตุปัจจัย ทุกอย่างเป็นปัจจัยการกันและกัน ตามปฏิจจสมุปบาท และคุณก็อยู่กับโลกเขากับสิ่งที่มีและไม่มีนี้ โดยคุณ ไม่มีทั้งมี ไม่มีทั้งไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่ามีกับไม่มีมันเป็นภาวะสองอย่าง ที่ผู้ที่รู้สองอย่างแล้วเป็นผู้ที่มีสิ่งที่สาม คือ มีก็ไม่มี ไม่มีก็ไม่มี มันไม่มีภาษาที่จะพูดอีกแล้ว เอางี้ก็ได้มีก็ไม่มีมีก็ศูนย์ ไม่มีก็ศูนย์เอางี้แทน อย่างนี้พอได้นะไม่งั้นไปซ้ำคำว่ามีไม่มีไม่มี
มี
มีก็ศูนย์ ไม่มีก็ศูนย์ และเราก็อยู่อย่างศูนย์นี่แหละ สบาย และอาตมาก็พูดไปแล้วก็พูดอีก ภาคภูมิใจที่ทำให้พวกเราเนี่ยมา อยู่กับสามารถที่จะสามารถมีศูนย์ได้ เป็นคนที่ไม่ต้องมี รายได้ไม่ต้องมีตัวตน เนี่ยมันศูนย์ถึงขนาดนั้นไม่ต้องมีรายได้ไม่ต้องมีวัตถุสมบัติเป็นเราเป็นของเรา มีของส่วนกลางแต่เราจะอาศัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นบริขารบ้างก็เอา เป็นส่วนบริขารของส่วนตัวเราที่จะใช้พอสมควร ไม่ได้มานั่งกอบโกยสะสมไอ้ส่วนคนที่จะมาแฝงอยู่ในนี้มานั่งกอบโกยสะสม ก็ต่างคนต่างศีรษะใครศีรษะมัน อาตมาก็จะไปว่าอะไรกันได้นะ ก็ต่างศีรษะใครศีรษะมันใช่ไหมมันก็เป็นธรรมดาเขาก็ทึกยึดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นเขาก็ทำของเขาไปตามนั้น แต่ผู้ที่เข้าใจถูกต้องแล้วอย่างพวกเราส่วนใหญ่ เราก็เป็นคนมักน้อยสันโดษตรงตามวรรณะเก้าของพระเจ้า เป็นคนเลี้ยงง่าย เนี่ยเอาสูตรของพระพุทธเจ้ามา อ้างอิงยืนยันไว้แล้วเราปฏิบัติได้ตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าทำได้ไหมเล่า คุณว่าได้ไหม เป็นผู้เลี้ยงง่าย เป็นผู้บำรุงง่ายคือทำให้เจริญพัฒนาไป ไม่ใช่เป็นคนโง่เง่าเป็นคน ว่ายากสอนยากแล้ว ทำให้เจริญได้ง่ายๆสุโปสะ เป็นคน มักน้อยหรือว่าเป็นคนกล้าจนมีน้อยๆชอบเอาเนี่ยมักในภาษาอีสานว่าแปลว่าชอบนะ มักเจ้าเดระขาเปลืมเบิงเนี่ย เพลงสมัยเก่า มักเจ้าเดระขาเปรังลืมเบิง
ได้เจ้าแล้วขาแป้วจึงเห็น
ขาแป้วจังเห็นอีกต่อได้เจ้าแล้วจะขาแป้วจังเห็นนอกจากเปได้ไม่พอยังแป้วอีก แป้วนี่แปลว่าแผลเป็น แป้วนี่แปลว่าแผลเป็น เอาละแวะไปสนุกสนุกเบาๆเพื่อขยายให้มันดูไม่หนักเกิน เพราะงั้นผู้ที่สามารถเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าโดยภาษาของท่านเนี่ยสอนโลกุตรธรรมเนี่ย เป็นผู้เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อยกล้าจนเป็นผู้จิตพอ แปลสันโดษกันก็แปลว่าเป็นพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ อาตมาก็ ก็สบายสิไปถามบิลเกตที่ว่าพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ไม่บิลเกต พอใจไหม วิ่งเก่งก็บอกโอ้พอใจ พอใจพอใจนะ มหาบัว พอใจพอใจ นะ ก็พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ที่มันไม่ใช่มันใจพอ คือใจมันมีความพอ มันมีอะไร enough หรือว่าอะไร sufficient นะ
Limit ครับ limit
sufficient sufficiency พอมันพอ มันมีใจพอ คือคนที่มัน ถ้า เอาเท่านี้มันพอแล้วมันมีความพอในใจมีเท่านี้แล้วก็พอแล้วไม่เอาอีกแล้ว กินเท่านี้แล้วก็กินเท่านี้พอแล้ว ได้เท่านี้พอแล้ว มันเป็นคุณสมบัติอันอาริยะเป็นคุณสมบัติพิเศษแล้วยังมีกำกับด้วยน้อยนะ ชอบมีน้อยๆน้อยๆก็พอ เห็นไหม มันปฏิสัมพัทธ์กัน คุณเป็นคนมีน้อยๆก็พอคนที่มีเศรษฐกิจเจริญคือคนที่มีน้อยๆก็พอ คนที่มีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอนั่นนะคือคนโง่คนโลภมากคนโลภไม่เสร็จ คนที่ร่ำรวยเนี่ยคนไม่มีน้อยๆคนไม่มีจนๆนี่คือ คนละเรื่องกับศาสนาพุทธเลยศาสนาพุทธไม่ได้เคยสอนให้คุณไปรวย แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ตรัส เท่านั้นเองท่านไม่ตรัสว่าไม่ แต่มีเหมือนกันมีบางสูตร บอกว่ามันไม่รวยมันไปรวย นะ หรือแม้แต่ท่านตรัสว่าการสรรเสริญนี่เป็นการทำลาย การสรรเสริญเป็นเรื่องเลวร้ายท่านก็เคยตรัสมีในพระไตรปิฎก การสรรเสริญต้องการตำหนินี่เป็นประโยชน์ไปสรรเสริญนี่ เป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องทำลาย นะมีสูตรไหนไม่รู้สรรเสริญเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องทำลายเนี่ย เอาละมันเอาแวะไปเท่านั้นเนี่ยยังไม่เอามาไปเดี๋ยวจะมีอีก4 นาทีเดี๋ยวขยายอีกนิดหน่อย นะเพราะฉะนั้นในความหมายธรรมะของพระเจ้าไม่ว่าสูตรใดสูตรใด ที่เข้าใจดีแล้ว โดยเฉพาะบรรลุและมีสภาวะเราจะเอามาเชื่อมโยงกับสูตรไหนสูตรไหนขยายความ ได้ทั้งนั้นเลย ได้ทั้งนั้นเลย มันจะสัมพันธ์กันปฏิติประต่อกันได้ทั้งนั้นเลย นะ อาตมาก็ เห็นว่าเกิดมายุคนี้ปางนี้แล้วเอาธรรมะพระเจ้าที่เป็นโลกุตระอันแสนจะรู้ยาก เอามาอธิบายยังมีผู้ธุลีในดวงตาน้อย สามารถรับได้แล้วก็เอามาปฏิบัติกันได้จนกระทั่งเกิดผล มีผู้ที่เป็นสมคตาสัมมาปฏิปันนา มีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้จริงๆในยุคนี้เพราะฉะนั้นโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์แน่นอน จะสืบสานศาสนาพุทธต่อไปถึง 5,000 ปีได้ถึงวันนี้อาตมาทำงานมา50 ปี กล้าพูดอันนี้แล้วเพราะพวกเรามีอรหันต์พวกเรามีอนาคามีมีโสดามีสกิทาแท้จริงซึ่งอาตมาก็ได้ พยากรณ์ไปแล้วด้วยบอกด้วยว่าเป็นคนนี้เป็นอรหันต์คนนี้เป็นอรหันต์อะไรต่ออะไรก็พูดไปด้วยแต่ก็ไม่อยากพูดมากหรอกนะเพราะว่าอาตมาก็ยังไม่เก่งมากจนกระทั่งพยากรณ์ ไม่ผิดเลยอาตมาก็ไม่อยากจะเป็นคนที่พยากรณ์ผิดพลาด บางก็อย่ามาถามอาตมามากนักว่าคนนี้มันรู้อะไรชั้นไหนกันอาตมาไม่อยากบอกไม่อยากพูด มันผิดไปแล้วมันเป็นบาปของอาตมาและผู้ที่ได้รับฟังถ้ามันผิดมันก็เสียอีก ไม่ดี เพราะฉะนั้นปฏิบัติให้รู้ได้โดยตน รู้ว่าเราเป็นโสดารู้ว่าเราเป็นสกิทาพระพุทธเจ้าต้องให้เป็นอย่างนั้นให้ตัวเองรู้ ว่าเรามีคุณธรรมขั้นนี้แล้วขั้นนี้แล้วมันไม่ผิดพลาด อ้าวไม่ถึง2 นาทีแล้ว ให้คุณสรุปกันแล้วกัน
<coughs> ธรรมะพ่อครูเนี่ยก็คือสอนให้คนรู้จักพอนะสอดคล้องกับในหลวงรัชกาลที่9นะ
นี่แหละ
คือ
ไม่มีใคร พระพุทธเจ้า พระ รัชกาลที่9ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ถึงพูดอันเดียวกัน ต้องมาจนอะไรเงี้ยใครจะพูดกันล่ะ แล้วมันไม่ง่ายนะอย่าบอกว่าต้องมาจนมาบริหารด้วยวิธีจน พวกข้าราชบริพารเนี่ยพวกผู้ที่บริหารเนี่ยยังไม่กล้าพูดเลย